สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับช่อง My Style เราสองคนจะมีภารกิจแข่งกันทำอาหารกติกามีอะไรบ้างวันนี้
ก็ กติกาก็คือวันนี้ค่ะเราจะมีการแข่งทำอาหารกัน ซึ่งในระหว่างการแข่งเนี่ยเราก็จะมีภารกิจให้ทำอยู่เรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะมาดูก่อนว่าแต่ละคนได้โจทย์ภารกิจอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ย ง่ายๆก็คือเป่ายิงฉุบใครชนะได้เลือกซองภารกิจก่อนค่ะ
หนึ่งสองชุบ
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 หนึ่งสองชุบ ชนะค่ะ
เอาซองซ้ายหรือซองขวาคะ
ยอมแพ้ต่างหากล่ะ จริงเป่ายิงฉุบเก่ง
เอาซองซ้ายค่ะ
เมื่อกี้ยอม
ซ้ายดีค่ะซ้ายดี
อันนี้คือของผู้แพ้ค่ะ
อันนี้ ก็ต้องเป็นของพี่สิ ภารกิจที่หนึ่ง
ภารกิจที่หนึ่ง รับเงิน200 บาท มีเวลาซื้อ20 นาที วัตถุดิบบังคับคือกะทิ
โอ้โห ของพี่นี่ยากไป
อ่ะพี่จิมบอกเลยครับของพี่โดนอะไรครับพี่
รับเงิน100 บาท มีเวลาซื้อ30 นาที วัตถุดิบบังคับคือกะปิ นี่จะต้องเป็นอะไรวะเนี่ย
200 นี่บอกว่าได้กินดีเลยนะอาหารหวานหรืออาหารคาวก็ได้ใช่ป่ะ
ได้หมดเลยค่ะ
โอเค
ไปกันเลยค่ะ
เป็นน้ำพริกกะปิหรือเปล่าเนี่ย
มา
ไม่เคยทำด้วย
ไปเร็วๆหมดเวลา
ฮะ
เดี๋ยวหมดเวลาพี่มีเวลาน้อยนะ
เออไปดิไปดิ อ้าย
เอ้ย
ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะมาช้อปปิ้งตลาดถนอมมิตรกันนะครับ กับเงิน100 บาท
ของเรามี200
เมนูบังคับต้องมีกะปิ
ของเราต้องมีกะทิ
โอเค
ไป
เดี๋ยวเราจะไปหากะปิก่อนเลยอันดับแรก บาย
แยกกันไปเลยนะเจอกันที่นี่นะ
เออแยกไปเลยเออ
โอเค ทำอะไรดีวะแกงกะทิแกงเขียวหวานมันธรรมดาไปปะไม่ใช่เดี๋ยวพี่จะซื้อแกงถุงไปก่อน ซื้อแกงถุงไปก่อนหนึ่ง แล้วก็เผื่อเราเวลาไม่พอ เราก็ฉลาดนะบอกแล้ว
เดี๋ยวอันดับแรกนะ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อวัตถุดิบบังคับก่อนคือกะปิ เดี๋ยวเราไปร้านกะปิกันก่อนเลยครับ เจอแล้วครับกะปิ เอาเล็กพอ เดี๋ยวตังค์ไม่พอ100เราใช้ไป13 บาทแล้ว
หนูเอาแกงเขียวหวานค่ะเอาเขียวหวานไก่หนึ่งถุงค่ะเฮ้ยหรือว่าจะเอามัสมั่นไก่ดีวะดูยากอ่ะ หนูเปลี่ยนใจเอาเป็นมัสมั่นไก่แล้วกันค่ะ ได้ค่ะอันนั้นใส่กะทิเหมือนกันใช่ไหมคะ คิดว่าวิธีนี้จะอยู่ในหัวคิดว่าไม่คิด
จริงๆ
งงอะดิ เพิ่งคิดได้บนรถเหมือนกัน60 บาทค่ะ เดี๋ยวเงินที่เหลือจะไปซื้อไก่แล้วก็เครื่องแกงมัสมั่น
เมนูที่เราจะทำนะคือเมนูข้าวคลุกกะปิ ขายยังไงครับมะม่วง
ขีดละ10 บาทโลละ100ค่ะ
เอาลูกเดียวพอแต่ตังค์ไม่พอ30เหรอ อุ้ยลูกหนึ่ง30 บาทแล้วตังค์จะพอปะเนี่ย ถ้าเรา ขอซื้อ2 เส้นเขาจะขายไหม ดึงก่อนหรือถามก่อนดีอะ ถามก่อนดีกว่า อันนี้อันละเท่าไหร่ครับ
10 บาทค่ะ
อ่ะ โอเคขอบคุณครับ
เหลือกี่นาทีอ่ะ
ตอนนี้6 นาทีแล้วค่ะ
มีเครื่องแกงมัสมั่นไหมคะ มัสมั่นแกงแก้วตา เอา2 ขีดก็ได้ค่ะตังเยอะเอา2 ขีดไปเลยแต่ที่ครึ่งโลกี่บาทคะ
ครึ่งโล40
ของหวานน่าจะได้ตัดแล้วแหละได้จะหมดที่ไก่แล้วเงินกูพอไหมเนี่ยกูฟุ่มเฟือยแล้วนี่ออกเดี๋ยวฟุ่มเฟือยแล้วเนี่ยไม่น่าซื้อแกงอันนี้เลย
หมดหมดผักยังไม่ได้ซื้อด้วยหมดหมด
โอ้ยยังไม่ได้ซื้อผักเลยอ่ะ วันนี้หนูทำภารกิจทำแกงมัสมั่นแล้วหนูมีตังค์อยู่200ตอนนี้เหลือ140
หนึ่ง
บาทแล้วอ่ะ
<laughs>
หนูยังไม่ได้ไก่เลย มังสวิรัติไปเลยแล้วกันใส่แต่มันฝรั่งพอ ฉันไม่เคยเห็นในโลกนี้มันสมันเลยค่ะ ได้ไหมคะพี่ ถ้าหนูเหลือ50 บาทหนู เครียดนะอย่าให้เครียด 10 นาทีสุดท้ายกูเหลือ50 บาทแล้ว กูเครียดแล้วตอนนี้
โอ้ ร้านนี้แน่เลยอ่ะ
เอาไงฮะเอาไงฮะ
ไม่มีอะไรเหลือเลยอ่ะ
เรา
หมดแล้วโอ้ย
นี่ไง
เดี๋ยวลองเดินไปนู้นอีกหน่อยนึง อันหมูไม่หวานอ่ะ
หมูอร่อยครับ
มีแต่หมูอร่อยเหรอ
ครับผม
เอาไปทำข้าวคลุกกะปิอ่ะ
ได้
ได้เหรอ
ได้ค่ะ
แล้วขายยังไงอ่ะ
ขีดละ40
เฮ้ยมีตังค์ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงไม่มีปัญหารอถอทองมาวางไว้
เฮ้ย งานเข้า ตังค์มีไม่พอแต่แม่ค้าบอกให้ถอดทองไว้จำนำไว้อ่ะเอา30ได้ไหม เพราะว่าเราต้องไปซื้อข้าวอย่างเงี้ย เราต้องใช้ข้าวสีขาว
อ๋อ อ๋อ
30 บาท
โอ้ยสวยใจดีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เราอ่ะ เหลือตังค์อยู่6 บาท มันยังขาดไข่ไก่ด้วยแล้วก็ข้าวอ่ะ
ไข่ไก่ที่บ้านมีนะพี่
มีปะ
มี
จริงอ่ะ
มีผมเห็นอยู่นะ
เหรอ
เหมือนผมเห็นอยู่วะช่วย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 เอาช่วยแล้ว
อ่ะถ้างั้นข้าวเดียวข้าว ถุงละกี่บาทครับ
ช่วยแล้วโอเค
อุ้ย5 บาทเหลือเงิน1 บาทขาดไข่ไก่ เดี๋ยวเรารอลุ้นเอาว่าที่บ้านจะมีไข่ไก่ไหม ไปเวลาจะหมดละ
ไป
ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเราทำอะไรกินกัน
มึงซื้ออะไรมาบ้างมาดูซิ
ครบอะครบบอกเลยว่าครบ
มา
ต่อไปนะคะก็จะเป็นการไปหยิบอุปกรณ์ในการประกอบอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงถ้วยจานชามหม้อกระทะตะหลิวต้องหยิบให้หมด เรามีเวลาให้เพียงแค่10 นาทีค่ะ ได้เท่าไหนใช้เท่านั้นนะคะ ลืมกระทะพี่ก็ต้องใช้ช้อนนะคะ ลืมอะไรพี่ก็ต้องใช้อันนั้นทดแทนเอา
คือตรงนี้มีแค่เตาให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ พร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมค่ะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวก่อนอันนี้รีบมาแย่งมาอะไรนะอุปกรณ์ที่มีแน่เลย อะไรอ่ะ ลืมซื้อผักชีอ่ะ อันนี้ที่เขาไปเราใช้ร่วมกับเขาได้ด้วยไหม
ไม่ได้
ของใครของมันค่ะ
เหรอ เอาเผื่อไว้ก่อนนะ คือตอนนี้นะ เจอวัตถุดิบที่เด็ดในครัวคือหมูทอดสอสำลีพอดีตอนที่ไปจ่ายตลาดเราหาซื้อหมูหวานไม่ได้อันนี้อาจจะช่วยเราได้นะกระทะโอ้โหเกือบลืมกระทะ กระทะสองเลย
อุปกรณ์ที่เอามาก็คิดว่าครบนะคะ กระทะอันนี้ก็ไม่รู้นะเว้ยว่าจริงๆอะมันใช้กับเตาไฟฟ้าได้ไหมนี่เผื่อนะเนี่ย ใช้ได้ปะถ้างั้นพี่ชนะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามารอนะคะ เข้าไปอีกได้ไหม
ได้เพราะว่า2 นาที
ไว้ก่อน
น้ำมัน น้ำมันไม่มีอ่ะน้ำมันไม่มีอ่ะ อ๋อน้ำมันที่บ้านมีขวดเดียวเหรอคะ ใช่
อ้าวอุ้ยเอาแล้ว
ไหนขวดใหญ่ไหมแบ่ง
เฮ้ย อะไร
แบ่งกัน ไหนขวดใหญ่ไหม มันมีแค่ขวดเดียว
ไม่มีไม่มี อ้าวพลาดแล้วไม่ได้ซื้อมาสิไปไปไปทุกคน ไปครับไปครับ
เหลืออีก2 นาทีนะคะ
นี่จะเสร็จวันไหนเนี่ยวัตถุดิบเยอะขนาดเนี้ย คุณอันนี้
วัตถุดิบในครัวเขาให้ไปหาในครัว พร้อมครับ
คนที่ได้เวลาในการซื้อของน้อย
น้อย
จุดเตาแก๊สค่ะ
เตาแก๊สทำเป็นหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะเตาแก๊สมันต้องมีไฟแช็กหรือเปล่า
คนที่ได้เวลาเยอะจะได้เป็นเตาไฟฟ้าค่ะ กติกามีเวลาให้ทำทั้งหมด 30 นาทีนะคะ รวมการล้างการหั่นการต้มแค่ 30 นาที แล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมอาหารเพื่อโหวตกันอีกที หาคนผู้ชนะนะคะ
ได้ค่ะ
30 นาทีเหรอ
ใช่ค่ะ ชิลมีอะไรให้ช่วยไหมล่ะ
แน่
เพราะว่าน่าจะ
ไม่ให้น้ำมันละ ขิงขิงขิงเนี่ยชอบขิงแล้วว่ะพร้อมยังอ่ะ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อม
เริ่มค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนมันจะจุดเตาทำไมวะ
เอาเลยนะ
กรอบก่อนแล้วกัน เฮ้ยไม่ได้ต้องแช่มะขามมะขามน้ำ ไม่ได้เอาน้ำร้อนออกมา
ยังไงกระทะเนี้ยใช้ไม่ได้จริงๆ อุ้ย
รอบคอบ อันเนี้ยใช้ได้ทั้งไฟฟ้าและแก๊ส
ทำไมไม่ให้น้ำมันแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
ต้องขอเปลี่ยนได้ไหม แลกกับน้ำมันได้ไหม
เดี๋ยวยังไม่ได้ใช้เลยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มัน
คุณน่ะไม่เอื้ออาทรเราอ่ะตั้งแต่แรกอ่ะ
ไม่
ทำอย่างอื่นก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมีภารกิจให้ เอื้ออำนวยให้
เตรียมเครื่องก่อนก็ได้ค่ะเครื่องมันเยอะ30 นาทีนะ เครื่องเยอะนะ
อ้าวต้อง
ขั้นตอนต่อไป เราต้องเข้าไปล้างไก่อ่ะไปได้เลยปะ ไปแล้วนะจ๊ะ มี mission ที่สองให้ค่ะ มาภารกิจที่สองเลยเหรอมาค่ะ ไหนวะ ภารกิจที่สองคนที่เข้ามาใช้ซิงค์เป็นคนแรกสามารถยึดของได้หนึ่งอย่างห้ามให้คู่แข่งรู้ตัว ยึดตอนไหนได้เลยปะเอาเลยปะ
ได้ค่ะ
โอเคเอาแบบสำคัญเลยนะเอาแบบดิ้นเลยนะ จัดไปแต่รีบล้างก่อนแล้วออกไปยึด เจอฉันแน่ พี่รู้แล้วพี่ยึดตอนไหนดีให้เขาเข้ามาล้างผักแล้วเราก็เข้ายึดของเขาเขาก็จะงงใช่ป่ะว่าอะไรของเขาหายไปโอเค
อันนี้เป็นการทำข้าวคลุกกะปิครั้งแรกในชีวิต แต่คิดว่า น่าจะไม่ยากเท่าไหร่
อ้าวไม่ล้างวัตถุดิบเหรอคะ
ยังครับเดี๋ยวอยู่ในขั้นของการเตรียมครับ
มันต้องหั่นมันต้องล้างก่อนหั่นหรือเปล่าคะ
หั่นล้างล้างแล้วล้างได้ วิสูตรใครก็สูตรใครสิ
อันนี้ดับไงวะ ไปหาแล้ว
เอาไฟไหม้ร้านแล้วไฟไหม้ร้านแล้ว ร้านข้างๆคือแบบไม่เป็นอ่ะ
ไม่ล้างฉันน่ะระดับเชฟเขาต้อง
เห็นไหม
ใช้หัวกะทิแทนน้ำมันก็ได้
อย่างนี้
ใช่เปล่าวะ แบบมันชิลอะร้านเนี้ย ทำไปด้วยแบบสามารถเต้นไปด้วยได้เลยอะ ชิลมากอะ
จะอร่อยหรือเปล่าอ่ะ
เออ
เราไปล้างผักนะครับพี่จิม
เออไม่ล้างเลยอะ
ผักล้างมาแล้ว
งงมาก
ไข่ล้างไง ไข่อ่ะต้องล้างไหม
ต้องล้างนะไม่งั้นเนี่ยคนดูเขาก็จะทำตามว่าสกปรก
หมูนี้ล้างไหม หมูนี้ล้างไหม
ไม่ต้องล้างนี่สะอาดมากแล้ว
ก็ต้องสุกต้องแล้วนะ
นี่จะบอกว่ามัสมั่นอะครั้งแรกนะเนี่ยที่เคยทำ ไม่เคยทำมาก่อน
เฮ้ยมะม่วงมันสุกป่าวะเนี่ย
กินกับพริกเกลือเหรอคะ อันนั้นอะ
ทุกคน
ขั้นตอนต่อไปของเราใส่ไก่ ใส่ไก่ ตอนที่เป็นแบบชิมค่ะ ปึ๊บ
ที่สามแล้วครับคนที่เปิดเตาเป็นคนสุดท้ายให้ยึด ตะหลิวกับทัพพีของคู่แข่ง โอเค เรานี่แหละคนสุดท้ายว่ายังไม่ติดเลย
แต่ว่าเตาพี่ใช้ไม่ได้
คิดดีๆนะคิดดีๆนะ
หนูและให้พี่เลือกว่าพี่จะเอาหม้อที่ใช้กับเตาได้หรือ
จะมายึดของเขาอ่ะ
จะยึดของเขา
คิดดๆนะ
หม้อีที่ใช้กับเตาได้เอาหม้อดีกว่าเพราะถ้าเรายึดตะหลิวกับเขาเขาจะใช้ช้อนแทน เราขอหม้อที่ใช้กับกระทะได้
เธออ่ะเหมือนจะใจดีแต่ไม่เลยเธอแค่กำลังจะตาย
โอเคค่ะ
อามพี่รู้ว่าอามต้องอยากกินแน่เลยอ่ะ ดูดิอร่อยดีเนาะโคตรได้อ่ะโคตรได้อ่ะพี่ไม่เข้าไปล้างหม้อก่อนเหรอ
หม้อล้างยังอ่ะ
ยัง
ล้างแล้วค่ะ
โห ล้างแล้วเนาะวิมาแล้ว
หนูว่าเช็คอีกทีนึงก็ดีนะคะ
อันดับแรกผัดกะปิ
เหลือ16 นาทีนะคะ
อุ้ย คนที่เข้ามาใช้ซิงค์เป็นคนแรกสามารถยึดของได้หนึ่งอย่างเอาแบบสำคัญเลยนะเอาแบบดิ้นเลยนะ จัดไป
ครับ
Amazing อ่ะ
ไม่กล้าทุบแรง
โอ้โหไม่แล้ว ดูเลย
แรงเลยเปล่า
เอาไปเอาออกไปเอาน้ำไหม
เฮ้ยอะไรอ่ะ รำคาญร้านข้างๆมากจริงๆนะ ทุกคนคือของตัวเองยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
เธอดูแลครัวเธอดีๆเถอะ ปรุงเลยละกัน
กะปิหายอ่ะกะปิหายอ่ะ
เอามาเปล่า
ทุกคน กะปิ กะปิ
กะปิอะไรทำนี่อยู่ เดี๋ยวไม่
โอ้โห
เอากะปิไปไว้ไหน
เธอมัวแต่ถืออยู่นั่นน่ะอะไรก็ไม่รู้
วัตถุดิบหลักด้วย
งงมากวุ่นวายมาก
เหลือแต่ฝา ไม่กล้าทุบแรง
เหลือ13 นาทีนะคะ
ไข่เจียวกะปิ
โอ้โห กำลังกะปิไม่มีอ่ะ
ทำอย่างอื่นรอก่อนนี่
ทำอะไรอ่ะ
ไข่เจียวไง ข้าวผัดไง
ข้าวผัดกะปิไง
ไม่ข้าวผัด
มันเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าวัตถุดิบหลักมันคือกะปิอย่ายุ่งเดี๋ยวกะปิหายทุกคน คือทำอะไรมันก็ต้องมีกะปิไงเดี๋ยวมันทอดไข่ก่อน นะ อันนี้เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้กูต้องทำไข่เจียวเปล่านี่ไข่ดาว เอ้ยเดี๋ยวก่อนทุกคน
เห็นไหมข้าวผัดเป๊ะๆพี่เชื่อหนูเอาข้าวไหนเทข้าวมาเลย เมนูอะไรต้องมีการเหมือนเรามีการบ้านส่งครูก่อนอะ
เอาทุกคนขออนุญาตใส่ข้าวครับ
เออข้าวผัดไปเลยเชื่อหนูดิ โคตรน่าอร่อยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคน เราจะต้องใช้
ถ้าไม่ค่อยอร่อยวะ
มันไม่มีกะปิอยู่ดีอะเนาะ
เพราะว่าน่าอร่อยแต่ไม่อร่อยงงมาก
อะไรวะเดี๋ยวก่อน
หน้าตาเริ่มมึงสวยแต่รูปแล้ว
อะไรบ้างวะเนี่ย
เอาไปใส่ไป
แม่งใหม่ทั้งนั้นเลย
เขาบอกว่าต้องออกหวานหน่อยใช่ปะ ออกหวานหน่อยเออหวานไปเลย
น่ากินว่ะ น่ากินว่ะ จะทำอะไรอ่ะเอากะปิซ่อนแล้วเรา กลายเป็น เมนูอะไรไปแล้ววะ
อะไร
เตง
อะไร คุณอะไรคุณอะไร คุณอะไร คุณอะไรอ่ะหนูให้พี่ทำข้าวคลุกกะปิใช่ไหม อ่ะทำต่อข้าวคลุกกะปิ
เอาวะเป็นไงเป็นกันใส่กะปินะครับวัตถุดิบหลัก โอ้โห
ใส่นี่ลงไปคลุกเลยผัดเลย
อย่า เอากะปิไปซ่อนเนี่ย
หนูไม่ได้ทำเองโดยพลการนะหนูบอกก่อนนะหนูทำตามกฎของการแข่งขันทุกอย่าง
กดอะไรอ่ะ
กฎแรงดึงดูด
เสร็จแล้
เสร็จแล้ว
ว เหลืออีก4 นาทีนะคะ ทุกอย่างต้องเสร็จนะ ภายใน4 นาทีนะ
ภารกิจที่สี่แล้วเอาลืมกุนเชียงอ่ะทุกคน
ไม่
กุนเชียง
ทำไมภารกิจที่สี่ คนที่เอาอาหารลงจานเป็นคนแรกให้ยึดช้อนจากคู่แข่งได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหา
โอ
ช้อนนะคะยึดค่ะ
้ กะปิก็โดนขโมย
หนูบอกแล้วหนูทำตามไอ้นี่หนูทำตามกติกา
ก็ต้องมาโดนยึดช้อน แล้วข้าวคลุกกะปิกูจะได้กินไหมเนี่ย ข้าวดำจะอยู่ ไม่ได้ทิ้งนะเมื่อกี้วางไว้อยู่เพราะเราแบบรอบคอบไง
ตอนแรกพี่บอกว่ามันใช้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
เรารอบคอบไง
ได้ยินเสียงกุญแจดังปงลังเสียงกุญแจดังปงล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 ัง
ขอโทษค่ะลงแรงไปหน่อย
แล้วอันนี้เราจะมาจัดจานนะครับคน
เหลืออีก 2 นาทีค่ะ
เฮ้ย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  แอบขโมยพริกเรา
ฉันคิดว่าถ้ามีพริกมันจะสวยขึ้นเนี่ยฉันยิ้มได้ไหม
นี่
ไม่ได้เหรอ
ได้ดิ
เสร็จแล้วกดปุ่มเสร็จแล้วตรงไหนคะ
เหลือเวลาอีก 2 นาทีค่ะ
เหลือเวลาอีก1 นาที
ค่ะ
อุ้ยถ้ามีช้อนแล้วเสร็จไปแล้วเนี่ย
ให้ยืมมาปะ
ไม่ เสียศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรี ค้ำคออยู่
กะปิอะทำหล่นรู้งี้ไม่น่าเก็บมาให้เลยแทนที่จะขอบคุณ
ใช่เหรอ
เออ
พี่ทำกะปิหล่นเหรอ 5 4 3 2 1 หมดเวลาครับ
เสร็จไหมครับ
เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูของเราสองคนแล้วก็
นี่ชื่อเมนูอะไรคะ
ตอนนี้ก็เป็นข้าวคลุกหมูทอด กะปิ
หน้าตาก็ไม่แย่นะต้องลองชิมต้องลองชิมอันนี้มัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรงชายใดได้กินแกงแดงอยากให้เปิดปัญหา
หน้าตาดีหน้าตาดี ชื่อยาวเนาะ ยังไงต่อ
ให้ที่สลับกันชิมของซึ่งกันและกัน มีคะแนนให้คนละ3คะแนนนะคะ
เดี๋ยวจะหั่นไก่ให้
เราต้องทำหน้าที่เป็นเชฟป้อมและเชฟเอียน
อ่าขอจานหน่อย ชึบ เห็นไหม
โอเค
โอเค อ่ะ ชิมค่ะ ใส่น้ำด้วยใส่น้ำด้วยใส่ถั่วด้วย
เขาให้เราชิม นี่
เราต้องชิมด้วยป่ะ
นี่ต้องไปชิมของเขา
<laughs> เอาเหรอ ได้ไหม
อร่อย
ตาเรานะแล้วทำยังไงอะสูตรวิธีการกินที่ถูกต้อง
โอเค
เผื่อของจริง ทำแล้วไม่เอาพอแล้ว
เอาเรื่องจริงนะ เอาเรื่องจริง
อ่ะอร่อยนะ
ทุกคนมีคะแนนคนละ3คะแนนค่ะ
อ่า
ให้พี่มายให้คะแนนก่อน
ให้พร้อมกันละกันชูนิ้วขึ้นมาให้พร้อมกันเลยค่ะ
พร้อมนะครับ
หนึ่ง สองสาม
เฮ้ย
ดูท่ารักกันนะฮะ
แสดงว่าอร่อยใช่ไหม
อร่อยไหมนะ
เฮ้ยแต่ของคุณมายเขาอร่อยจริงนะทุกคนอร่อยเหมือนแบบซื้อกินร้าน
จริง
หนึ่งที่เขาแบบ ทำแกงมัสมั่นอร่อยเลยอ่ะอันนี้เป็นไง
ไอ้ข้าวผัดอะมันนิ่ม ก็กลายเป็นผัดน้ำมันกลายเป็นอร่อยไปเลยอืม
ต่อไปทีมงานเชิญค่ะ
มีช้อนพี่นะออกนะ
อ่า อ่าของทีมงาน
ระแวงมากๆแบบน่ากลัวมีความแบบหวาดระแวงอยู่
อร่อยไหม อร่อย อร่อยอ่ะเดี๋ยวป้าค่ะนี่ อ่ะ
ครับให้คะแนนของพี่มายก่อน
ให้3
ของพี่จิม
เท่ากัน
อร่อย
ขนาดนั้นเลยเหรอจริงเหรอ จริงเหรอ
อ่ะพี่จิมครับ
ถึงก็ถอดนะคะ พูดตามความจริงไปเลย
ให้พี่มาย3ค่ะ ให้พี่จิม 1.5 เพราะว่ามันไม่มีรสชาติของกะปิ มันเหมือนเป็นข้าวผัด
แต่ใส่อ่ะก็ผิดโดนขโมยอ่ะ
อ๋อมันหลุด คอนเซ็ปต์กะปิ
ใช่พี่ใส่น้อยไปไง
อ๋อ ใช่เข้าใจแล้ว
มันเป็นข้าวผัดมากกว่ากะปิ เพราะว่าหนูไม่รู้สึกถึงความเป็นกะปิเลย
เออใช่ถ้าตีโจทย์นี้ขอเอาคะแนนคืนได้ไหมอ่ะ
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวให้น้องคนต่อไปค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตถอดนะครับ
แต่อย่าลืมคอนเซปต์นะข้าวอะไรกะปิ
ไม่ครบไม่ครบพี่ ตัวเองเคยไปกินแบบกะเพราหมูกรอบแบบนี้ป่ะ
อ่า
แล้วมันไม่ค่อยมีหมูกรอบมันมีแต่ผักอ่ะ
ได้ไหม
ส่งซิกมาแล้ว แอบอ้วกนะเอ็ม
มันคิดนานไปเปล่าวะ
พอปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบหวานก็เลยให้พี่มาย2.5แล้วกัน
2.5มัสมั่นมันต้องหวานนำคุณรู้หรือเปล่าตีกรรมการหน่อยได้ไหม
หวานนี่ดีต่อสุขภาพอ่ะ
อันนี้ก็ให้2คะแนนแล้วกันครับพี่เอ็ม มันต้องมีแบบอยากได้กลิ่นกะปิให้มันขึ้นนี้ให้มันตรงคอนเซ็ปต์หน่อยนึง
อ่า
ก็สรุปคะแนนได้แล้วเนาะ คนที่แพ้นะคะ มีภารกิจและ mission ให้ค่ะ
ใครแพ้ ใครแพ้ จริงเหรอ
ภารกิจที่5
แพ้แล้วอ่ะ ภารกิจที่5
ไม่ใช่อีกด้านหนึ่ง
ต้องทำตามสั่งของผู้ชนะ
ตามคำสั่ง
ตามคำสั่ง
ของผู้ชนะ
ของผู้ชนะ
1 วัน
1วัน
เย้ เริ่มวันไหนคะ
EP หน้าครับ
ใช้เลยไม่ได้ใช่ไหมคะ
แต่ปกติก็ทำตามคำสั่งทุกวันอยู่แล้วนะ
เดี๋ยวฉันจะต้องสั่งเธอ
บอกวันไหน 2 ก็จัดให้2ไหน3ก็จัดให้3ก็ไม่เคยขัดขืนอะไรอยู่แล้วอะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ 18 บวก
แต่อาจบางวันอะบอก6 7เราไม่ได้จริงๆเราก็ต้องขืนกันนิดนึง
เธอทุกวันนี้หนึ่งเธอยังทำไม่ได้เลยนะหนึ่งอะ
เราต้องตื่นไปทำงานเช้า
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวจะทำตามคำสั่ง1วัน
เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้นะคะเห็นไหมว่าฝีมือทำอาหารของเรา ไม่เบานะความจริงถ้าไม่มีกะปิโจทย์คือกะปิก็อร่อยใช้ได้
โอเคเดี๋ยวเรา ปิดคลิปกันเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
อยากให้ทำเมนูไหนๆบอกได้นะคะจริงๆแล้วงานอาหารเราก็ถนัดนะคะ
อยากให้เราทำคลิปอะไรนะครับคอมเมนต์ มาได้เลยนะครับ
วันนี้ไปก่อนเนาะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย